ยุคสเก็ตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเว้ย
อย่างเงี้ย ไปพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
เราไม่ได้แยกย้ายจากกันไปไหนเรายังเหมือนเดิมไม่เชื่อดูนะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ The Snack บอกเลยว่าเป็นวัยรุ่นยุคนี้ทำอะไรแม่งต้องสุดเว้ย
เฮ้ย
เฮ้
โย่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอะไร
ใครอยู่ในบ้านเราเต็มไปหมดเลยยิน
ฮะผมเตรียมพักพวกผมไว้แล้วแล้วก็เป็นการเอ็กกันระหว่างแก๊ง Pavement
ครับ The Snack
นี่ ซึ่งเป็นใช่กับ The Snack ซึ่งเป็นร้าน street เขาเรียกว่าเป็น culture culture รุ่นใหม่
Street Culture Street
culture ใหม่ แล้วผมจะยก ramp สเก็ตมาไว้ที่นี่แล้วก็ผสมความเป็น street culture ไว้ที่นี่สตูดิโอ The Snack World ของเรา สวัสดีครับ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 
ไม่ดูพี่โอ้โห
บอกแล้ววันนี้นี่เราจะมาทำการทั้ง custom เสื้อผ้าแล้วก็พ่นกำแพงเปลี่ยนบ้านหลังนี้ที่มีกำแพงขาวๆนี่ไง นี่ไงไหนทีมพ่นทีมพ่นอยู่ไหนนี่แหละ
พี่อะ
ดูจากเสื้อแล้วน่าจะชอบพ่น เฮ้ยพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับผมแนะนำตัวให้เพื่อนๆผมรู้จักเลยครับพี่
ผมบอมนะครับ
พี่บอมพี่บอมมาทำอะไรวันนี้
เที่ยวเล่นครับ มาเล่นเลยวันนี้มาทำ block screen ครับ custom เสื้อ
ดูจากการแต่งตัวแล้วนี่สาย custom เสื้อผ้าต้องยกให้พี่เขา
นี่เลยครับพร้าวครับ
มาสกรีนเสื้อครับพ่นกำแพงครับ
กำแพงบอมบอมอ่าทางนี้ครับทางนี้ครับนี่นี่นี่ครับ
นนท์
ครับพี่ชื่อนายน้ำครับ
นนท์ครับ
อ๋อพี่นนท์
นนท์ครับ ก็ยินดีแถวันนี้
สวัสดีครับพีนครับผมเล่นสเก็ตครับผม
นี่สเก็ตแล้วจะมาสอนผมด้วยยุคสเก็ตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเว้ย
เขาเริ่มกันนานแล้วเว้ย
มาร์คครับผมมาเป็นตากล้องให้กับทีมครับ
เฮ้ยแต่ต้องเล่นบอร์ดด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตามไม่ทัน
แต่ว่าก็เล่นได้ครับ
อีกสองคนอีกสองคนใครกันบ้างคะเนี่ย
สวัสดีครับชื่อทันเดอร์นะครับ
ทันเดอร์
เด็กใหม่ในทีม แนะนำตัวได้ครับ
แบบพี่เจอกันพี่ทักทายกันไงนะ
อันนี้อย่างนี้แล้วก็ชนหนึ่งที
โอเค เดี๋ยวแล้วก็
ดึงหน้าทำไม
อ้าวทักทายอะไร
ของผมใช้อย่างนี้พี่
ยังไง จี้จีไง
แล้วแล้วเราเราใช้ไงนะพี่
อะไรเนี่ย
เพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วที่สำคัญเว้ยเตรียมไปซื้อสเก็ตบอร์ดไว้รอเลยต้องไปซื้อที่ไหนต้องไปซื้อ
เพชรเบนซ์เพชรเบนซ์
ไปซื้อไปซื้อรอไว้เลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาฝึกไปพร้อมกับผม
Hey, see I'm leeching for the energy. I ain't worried, give a fuck about the enemy. Beat his ass, got him thinking it was ten of me.
อ่ะเราจะเอากำแพงไหนดีครับพี่ เนี่ยได้หมดเลย
กำแพงนี้เลย
อ่ะ
โอ้
ไอ้แรมนี่ก็คือพ่นกันเอง paint กันเอง
ใช่ครับ
เฮ้ย
อันนี้สำหรับงานอะไรนะพี่
เดี๋ยว
อันนี้แพลตฟอร์ม ได้ได้ไปงานแพลตฟอร์มด้วยใช่ไหมใช่ก็จะมีซุ้มของ Pavement ตอนนั้นแล้วก็มีแข่งสเก็ตด้วย
ผมเห็นในคลิปที่สเก็ตแม่งลอย
ใช่อ่าแล้ว ทิมตาไม่ใช่ไม่ใช่เรารับทันเรารับทัน
คนที่ทำลอยมีอยู่ในนี้ไหมฮะ
มีอยู่ในคุกแล้วพี่ ต้องมีต้องมีคอนเซ็ปต์ต้องมี
อ่าคอนเซ็ปต์
เขียนว่า The Snack นี่ไหม
อ่า
The Pavement The Snack
อ่าเดี๋ยวมามา
ใช้เป็นมุมถ่ายรูปไป
That money clip us now, the new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like.
นี่ทุกคนผมบอกเลย ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้มีไอ้แท่นมหาสนุกอันนี้อยู่ที่บ้าน มันจะมีเป็นเซตอย่างนี้
ใช่
ตอบโจทย์ไปเอาไปลุยกันที่บ้านได้
สำหรับใครที่อยาก ดี ไอ วาย เอง
เริ่มยังไงพี่อันเนี้ย
เริ่มมาแกะก่อนเลยฮะ
คือของอะไรนะพี่
Individualist ครับผมเป็นแบรนด์เพิ่งเข้า Pavement ใหม่เลย เป็นเซ็ต ดี ไอ วาย อะทำได้เองที่บ้านเอาง่ายก็คือแบบซื้อไปตัวหนึ่งอะแล้วเราจะ copy มันออกมากี่ตัวก็ยังได้เพราะเรามีบล็อกของมันอยู่แล้วเกิดมามีอุปกรณ์อะไรบ้างฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเซตของมันนะ ก็มีสติกเกอร์ให้นะครับหนึ่งชุด
feel โคตรพรีเมียมเลย
ใช่แล้วก็ไม้ไอติมนะครับแบบมันจะแบบเอามาไว้มี
ไว้ควักสี
ใช่ครับสีก็สีละอันเลยอันนี้ก็เป็นเซตสี
อันนี้คือน้ำยาล้าง
เป็นน้ำยาล้างบล็อกนะครับก็คือแบบมันจะพิเศษกว่าตอนแรกที่เราทำเราใช้น้ำกันใช่ไหมแต่พอมีน้ำยาเนี่ยมันจะออกง่าย
คล้ายๆสไลด์ไหมพี่ ไม่คล้ายนะ
ไม่รู้อ่ะ
จะไม่ อะไรครับเนี่ย
อ๋อมันจะมีวิธีฮะแบบ
วิธีบอก
ในเซนก็จะมีแบบใบคล้ายๆแบบใบ how to ฮะ
พี่ต้องช่วยผมทำให้มันสวยที่สุดเลยนะ
นี่แล้วอันนี้เหมือนพิเศษมันมีกินมาให้ด้วยนะ
เจดโด
ใช่
แล้วก็ระวังเหยียบนี้เหยียบแล้ว
แรกแรกถ้าเหยียบนี้เดี๋ยวมันหงายง่าย
อ๋ออ๋อต้องเหยียบ
อยู่อยู่ตรง
เหยียบเกินช่วงน็อต
ใช่ช่วงน็อต
เย้
ไม่
เฮ้ยผมล้มเหมือนอะ
โอ้โหอันนี้แกล้งล้มเหรอโชว์โชว์ skill การล้ม
แกล้งเหรอ
คือจริงๆเพื่อนไอ้แบบยืนบนบนแผ่นน่ะผมฝึกจนผมทำได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่มีท่าจะโชว์ป่ะนะเรายืนอ่ะ
ทำไงทำไง
งั้นงั้นปุ๊บยืนอ่ะ
ไอ้พวกเนี้ยแล้วก็แบบอย่างเงี้ยแค่นี้เหรอยุคของสเก็ตบอร์ดเริ่มแล้ว อ๋อ รู้แล้ว ทำไมกูถึงยังเล่นไม่เก่งเพราะว่ากูไม่ได้ใส่เสื้อ Pavement
เฮ้ย
ไม่ได้ใส่เสื้อที่กู custom เองเสื้อที่ผมทำเอง
อ่า
แล้วก็เสื้อตัวนี้เพื่อนสามารถซื้อไป custom กันเองที่บ้านได้ใน description ด้านล่างนี้เป็นสั่งซื้อครับ ไอ้เหี้ยองค์กูลงแล้วเอาใส่ชุดเนี้ย จะให้ต่อเลยปะ
เฮ้ย
ต่อเลยต่อต่อ
ให้ต่อเลยให้ต่อขึ้นไปแล้วขึ้นมา
ต่อเลย
อ๋อมึงก็บอกให้เคลียร์ดิมาเพื่อน
ไอ้บอล
โอ้ ที่ออกหัวเลยแล้วอ่ะ
ลงมาแล้ว
ใจหายแวบเลยเมื่อกี้
ไหนบอกใส่เสื้อ
มาครับนักเรียนทุกคนคุณครูเรียกแล้วนักเรียนทุกคนคุณครูมีกิจกรรมอะไรให้นักเรียนครับผม
วันนี้มีเกมให้เล่นนะครับคนต้องใส่สเก็ตสตาร์ทตรงนี้
อ่า
แล้วใครไปถึงประตู คนนั้น ต้องโดนสกรีนเสื้อ
อ่า
อ่า
เฮ้ยสกรีนเสื้อ
แต่ไม่ได้สกรีนมันเสื้อนะสกรีนมันตัว
ล้างออกไหม
ฮะ
ล้างออกไหมพี่
ไม่รู้ต้องลอง
ไม่รู้ให้เวลาซ้อมห้าที
อ่า ผมล้มล้มจากบอร์ดคือฟาวล์
รถชน เฮ้ยได้แล้วเว้ย
มาพร้อมไหมครับนักเรียนทุกคน
พร้อมครับ
ไปพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
คุณรอดแล้วคุณรอดแล้ว ไอ้โอ๊ตรอดมีทุกคนมี
เฮ้ยอะไรเนี่ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Avengers!
ดีดนิ้ว พี่ๆทุกคนผมว่าพี่ๆมาช่วยกันสกรีนเสื้อดีกว่าฮะเดี๋ยวผมมีผมมีเสื้อมาให้พี่ๆสกรีนครับ
กูอีกแล้ว
พี่ปิ๊งผมปูเตียงมาให้แล้ว นอนนะนอนนอน
เอาค่อยๆนอนเดี๋ยวผมจับให้อ่ะ
เออนอน
นอนได้เลย
เซนเซอร์
ที่ผมขอเซ็นเซอร์ก่อนนะครับพี่
ไม่ต้องก็ได้อย่างเงี้ย
ผมเซ็นเซอร์ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันติด
เดี๋ยวติดเหลือง
ติดเหลือง
อันนี้จะติดส้ม
มึงต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วยตรงนี้มันเอาออกยาก
มึงมึงอุดไว้เนี่ยเอาออกยาก ไอตอนมันดีๆมันไม่เอาออกยากหรอก
เดี๋ยวเกงเปื้อน
ตาข้างหน้าเอาหน้าก็ได้
เอากางเกงเปื้อนแหละเดี๋ยว
ไอพี่เขา
มาพี่มาอ่าสีส้มเนี่ย
เออไอพวก
อันเนี้ยอันเนี้ย
ขอที่ปาดเล็กหน่อย
กูเหมือนคนแบบโดนรถชนแล้วแบบกู้ภัยมามุงกู โอ้โห
เย็น
เอาอีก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 เช่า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 เอาแบบโลโก้ไหมโคตรเนี่ยแหละแกชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
โดนอะไรอย่างงี้
คุณซันนี่ครับหวังว่าเราจะร่วมงานกันต่อ
อ่าไม่ได้ว่ะได้ว่ะ
เอาเครื่องเครื่องเป่าร้อนมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เต็ม
ปืนเลยทีเดียวอยู่ปืนเลยหนึ่งสองสาม
อ่า โอ้ไม่โคตรเท่ขอดีวีดีอย่างงี้นะ
มากเลย
ขอดีวีดีอย่างงี้ด้วย
ขอตรงนี้เลย
ได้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 
ได้ด้วยเหรอตรงนี้ได้
โอ้โหมันได้หมดแหละเพื่อนนี่นี่เอาพี่ได้เลยเออ
และที่ไหวเมื่อเช้าคืออะไร
ไม่คนแพ้ไงมันคือมันคือเกมมันคือเกม
โทษนะพี่
ขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษเลย
เอ้ยมันยังไม่ได้พี่
เอาเอาพี่เอาย้ำผมอยากเห็นนะเป็นยังไงเนี่ย งานดีด้วย
ไม่ค่อยเห็นเลย
คุณซันนี่ครับหวังว่าจะดูแลกันไปตลอดนะ
อ่ะบอกกับคนดูการดราม่าการดราม่าเพราะว่าคนนะเขาบ่นผมเยอะมากผมแกล้งแต่พี่ปิ๊งพี่บอกเขาไปว่าพี่เป็นคนให้ทำอย่างนี้เอง
น้องน่ารักนะอุตส่าห์มาช่วยเช็ดรูสะดือพี่ด้วยจริงๆเราเล่นกันเรารักกันเราไม่มีอะไรหรอก
บอกไว้ว่าเป็นคนให้จีโน่ทำอย่างนี้เอง
เออจีโน่จีโน่อยากให้อย่างเงี้ยเราก็ว่ากันเราก็รักกัน
ผมเป็นคนให้จีโน่ทำบอกให้จ
ผมว่าผมเป็นคนให้จีโน่ทำเองแหละ
บังคับเลย
อ๋อ นั่งดีว่ะมุมนี้ดีมุมนี้ดี
เฮ้ยได้เลยนี่เป็นโครงกระดูก
ภาพไม่กระดูกเลย
อ๋อไม่ใช่สิ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวย
เดี๋ยวนะดูนี่ดิ
อะไรอ่ะ
เนี่ยมันแบบบางทีแบบมันต้องยัด
ว้าวเนี่ย แล้วมันล้างยากไหมกูมองไม่เห็น
เป็นไงนะเป็นไงนะ
กูจะดมทำไมเรา ไม่เราเล่นกันเรารักกันดูไว้เพื่อความบันเทิงนะครับผมผมอยากให้ที่นี่มันเป็นอีกที่หนึ่งสำหรับใครที่ชื่นชอบสไตล์คล้ายๆเดียวกันกับเราสเก็ตเราจะนัดวันกัน
กูไม่
ติดตามติดตามในเพจเดอะสแน็คว่าเฮ้ยเราจะเล่นอะไรกันวันไหนยังไงแล้วอยากให้มาเล่นด้วยกันเยอะๆมาสอนผมเล่นก็ยังดีครับผมและที่สำคัญถ้าใครอยากที่จะ custom เสื้อผ้าแบบเป็นเสื้อคลุมมาเฮ้ยเสื้อคลุมผมอยู่ไหนใครอยากได้เสื้อเท่ๆแบบนี้ มันมีแบบเอาเป็นไปเล่นที่บ้านได้เลย
แบบนี้เลย
เนี่ย
นี่นะครับ
เอาไปทำเล่นกันที่บ้านได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับขอบคุณมากที่มาร่วม
ใช่ได้ทั้งช่องทางไหนบ้างอ่ะทีมสเก็ต
อ่าก็นี่เลยนี่ Pavement สำหรับร้าน
pavementbkk ครับแล้ว ไอ จี pavementbkk Pavement เอส เค แปด ครับผมมีสองช่อง
อ่า
ถ้าสเก็ตก็ เอส เค แปด ฮะ
ใช่แล้วก็สำหรับร้านนะครับ ถ้าอยากแบบสนใจแบบเสื้อผ้าแนวแบบเขาเรียก skate culture พวกอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดทั้งหลายก็เรียนเชิญที่
pavementbkk ครับผมชั้นสองเซ็นทรัลเวิลด์ไบคอนโซนครับผม
อ่ามาเจอกันได้นะ เรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลย แล้วก็มีเสื้อที่แบบว่าเอามาเล่นกันวันนี้ด้วย อันนี้ก็มีขายเหมือนกันนะครับผม
โอเค ไปแล้วครับกดแชร์คลิปนี้ให้เราด้วยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปใหม่มาทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามข้างหน้าจะเป็นอะไร เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Snack ครับผม เรารับทราบแล้วก็เล็งเห็นถึงทุกคำถามของทุกคนที่ถามเข้ามา และวันนี้เราอยู่กับเขาแล้วครับ เราจะพร้อมนะครับ
เฮ้ย จะไปตีใคร
เราทำอะไรครับเราทำอะไรครับ
เฮ้ย ขอเสียงกดไลค์ต้อนรับบี้ The Ska
เอาพังแล้ว
ผมไม่ได้กดไง
เอา
เฮ้ย วัยรุ่นอเมริกัน
ครับผมบุคคลที่ทำให้ The Snack ของเราเติบโตมาจนมี Subscribe มากกว่า สิบเจ็ด ล้าน
เฮ้ย เยอะจังอะ
ปีไหนวะเนี่ย
นี่แหละครับ เราจะมาตอบแล้วกันในทุกๆ เขาเรียกว่าอะไรคำถามของทุกๆคน
ข้อสงสัย
เออ ว่าแบบ เฮ้ย พี่ๆกินข้าวกับอะไร
ไม่เขาไม่ถามหรอก
พี่เดอะสแน็คแยกจาก The Ska แล้วเหรอ คือจริงๆ ตอบเลยนะมันเออคำถามเยอะแยะ
ก็ถามทุกช่องทางเลยอะแต่เราก็ไม่ได้พูดสักที
ใช่เราไม่ได้พูดแล้วอันนี้มันจะจะเป็นที่ที่พูดแล้วกัน
เป็นครั้งแรกที่มาปริปากบอกทุกคนพร้อมกัน
จริงๆก็ไม่อยากที่จะแบบพูดอะไรให้มันเยินเยอะเว่นเวอร์
เนี่ยมัน
เนี่ยตอนนี้เยอะเยอะ
แยกออกจาก The Ska ไหมเราไม่ได้ ไม่ได้แยกหรือว่าไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าไม่ได้จะต่อยกันหรือว่าจะตีกันอะไร
แต่ตอนนี้จะตี
เพียงแต่ว่านี่ไง The Snack ออกมาทำสิ่งนี้นี่ไง
ออกมาทำอะไร
เห็นปะ
ออกมาทำแค่นี้
ออกมาทำไม้แทนกู
ไม่ใช่ออกมาทำในที่ที่มันสามารถทำให้เรามีสตูดิโอเพิ่มมากขึ้นในการในการถ่ายคอนเทนต์ในการสนุกให้สุดเหวี่ยงมากขึ้นจากเดิมพัฒนามากขึ้นจากที่เพื่อนๆเคยเห็นเท่านั้นเอง
เออแล้วไม่รีบตอบก็เพราะว่าแบบให้คนรอก่อนให้คนรอ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือผม ผมก็จะยังตอบไม่ได้ในตอนนั้นเพราะว่าสิ่งที่เราจะเริ่มทำอ่ะมันยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ไงแล้วเราพูดไปมันก็ถ้าเราพูดไปแล้วเราทำไม่ได้มันจะเป็นยังไงเออมันจะเขินไงเราก็เลยแบบเฮ้ยพี่บี้เรามาจัดการความสนุกนี้ร่วมกันดีกว่าเออในการที่จะทำอะไรยังไงให้มันสอดประสานความสนุกต่อไปกันได้ในอนาคต
แต่นี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ใช่ใช่
นี่ฮะโอ้อย่างที่ทุกคนเห็นในทั้งใน ไอ จี ทั้งในวิดีโอ
และนี่เป็นเจ้าแรกด้วยที่มาเปิดสตูของ
เออถ่ายเมื่อกี้ถ่ายคลิปวิดีโอไป
ก็ไปดูคลิปเปิดสตูดิโอของ The Snack กันที่ช่องพี่บีด้วยนะนั่นแหละหายห่วงทุกคนเราไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าแฟนคลับคนไหนที่ต้องการแบบเอออยากให้พี่โอ้โหเนี่ยพี่หายจากคลิป The Ska ไปเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อช่อง The Ska แล้วให้เป็น The Snack สาขา
ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ก็ยินก็ซุ่มซุ่มทำสตูอยู่เอออาจจะไม่ได้เห็นว่ามาออกวิดีโอบ่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่โดยความรู้สึกพวกเรากันเองเราคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกันเยอะ
ใช่แต่ในมุมของแฟนๆทุกคน
เราก็สงสัยสงสัยแหละ
แล้วมีแบบมีถึงขั้นที่แบบพี่นี้น้องหนูร้องไห้มันบอกว่าพี่ออกจาก The Ska The Ska แบบแยกกันกับ The Snack แล้วนู่นนี่นั่น
อืม
ผมก็ผมเออแบบมันมันมันเกิดความรู้สึกนั้นกับแฟนกันแล้วเราไม่อยากให้มันเกิดความรู้สึกนั้นหรือว่าการตีความอะไรที่มันผิดแปลกออกไปคือจริงๆแล้วเออ The Snack มันก็แยกออกมาทำในสิ่งที่มันจะสนุกกันมากขึ้นหรือว่านู่นนี่นั่นที่มันสะดวกมากขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
บางคอมเมนต์บอกพวกนี้มันดังและแยกวง
อ่าฮะ
เออ
ครับ
ใช่ แก้ตัวสิวะ
ไม่โอ้พวกเราเอาอะไรมาดัง เราไม่ได้ดังขนาดนั้นเราไม่ได้เออ
เอามีวันนี้เพื่อนๆรู้จักเราได้เพราะใคร
เออใช่
มันเดอะสกา
มันมันอารมณ์เหมือนว่าสมมุติแบบอยู่ด้วยกันแล้วมีเมีย
เออเออ
สร้างครอบครัวตัวเอง
ไม่ใช่มีเมียก็ต้องไปแยกห้องเลยวะ
เออใช่ใช่แล้วแบบวันวัน
อยู่ใน
วันสมมติวันนี้คืนนี้ก็เป็นเมียเขา ไม่ได้
อย่างนั้นน่ะบ้านแตกบ้านแตกบ้านแตก
ไม่งั้นคนจะเต็มบ้านเลยนะ
เออก็มีเมียมีเมียก็เราก็สร้างครอบครัวอ่าอยู่กับแฟนอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ใช่
มีคอนเทนต์อะไรให้ทำเยอะนะเอาจริงแล้ว
เยอะเยอะ
นะ
บางคนก็คิดถึงเที่ยวไหมครับนะแต่ตอนนี้มันก็ยังออกไปต่างประเทศไม่ได้
ใช่
นั่นแหละ
ก็เนี่ยมาเที่ยวเที่ยวบ้านใครบ้านมันกันอย่างนี้ไปก่อน ก็เป็นคอนเทนต์ได้
บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันเดอะสกาก็อยู่สุทธิสารนี่เราก็อยู่ตรงลาดพร้าวข้ามฝั่งมา
ง่ายมาก
คนที่รักเราแล้วก็รัก The Ska
อ่าฮะ
เราไม่ได้แยกย้ายจากกันไปไหน เรายังเหมือนเดิม ไม่เชื่อดูนะ ไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู ไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู
ไม่นัดเลย เหมือนเหมือนอันนี้เว้ยเหมือนลุงพลกับป้าแตน หอป้าแตนบนเวทีอะ
แต่เหมือนเราอ่ะ
ฉันไม่ทำแบบนี้ นี่แล้วตรงนี้มันเป็นจุดที่ผมทำไว้เพื่อเขียนชื่อของผู้มีพระคุณของผม
เฮ้ย
ทั้งชีวิตอย่างมุมนี้ผมก็เขียนชื่อแฟนคลับที่ตามไอจีแล้วให้เขาเล่นเกมสนุกสนานเดี๋ยวผมก็เขียนชื่อพี่ไปด้วย
อ่าโหเฮ้ยเดี๋ยวดูดูเหมือนเป็นลายอะไรสักอย่างนะ
ใช่ใช่
ถูกมันถูกซ่อนไว้
doodle
เป็น doodle doodle
นั่นแหละสบายใจหายห่วงครับทุกคนแล้วก็ติดตามความสนุกใน part ต่อๆไปของพวกเราด้วย วันนี้ก็จะใช้คำว่าเป็น The Snack World เต็มตัว
The Snack World
The Snack World เพราะที่แห่งนี้คือ The Snack World
วันนี้พี่บี้ก็ให้เกียรติมามาเจิมให้แล้วมาเซ็นให้เราแล้วด้วยเออ
เปิดถือว่าเป็นการเปิดสตู
เอ้าไม่มีใครที่เหมาะสมที่จะมาเปิดให้เราเป็นคนแรกต้องพี่บี้เท่านั้น
เปิดก่อนได้เปรียบ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณทุกอย่างที่ร่วมเดินทางด้วยกันมา
โอ้ เออดีใจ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 มีสตูนะฮะอยู่ที่นี่ดีใจมาก มาเล่นนั่นบ่อยนะฮะ
คลิปใหม่มาทุกวัน อะไรอะไรวะ อ๋ออังคารพฤหัสและวันอาทิตย์กดติดตามด้วยไปแล้ววันนี้คลายทุกความสงสัยแล้วนะจ๊ะขอบคุณมากที่รักกันและร่วมเดินทางไปด้วยกัน bye bye
บ๊ายบาย
ไม่ใช่คนลำปางฉันเป็นคนลำพังเธอมีใครหรือยังอยู่ลำพังเงาจังเลยต้นไม้ยังมีใบแต่หัวใจฉันไม่มีใครนะเธอ